สำหรับการแต่งตัวที่มัน Thai Style อะไรเงี้ยอันนี้น่าจะซ่าสุดแล้วครับ ชื่อซัน เมธัส เทพนวลครับ อาชีพตอนนี้ก็ hair stylist ช่วงนี้ก็ตัดผมเหมือนเดิม แล้วก็มีทำของที่ระลึกในในร้านสมัยขับด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ เราก็ทำงานตัดผมทุกวันไม่หยุดเลยอ่ะคือทำเป็นอาชีพยิ่งเมื่อก่อนนี่ยิ่งหนักทั้งกลางวันทั้งกลางคืนตัดผมแบบเรียกได้ว่าทั้งวันน่ะอาจจะบวกกับนิสัยส่วนตัวที่ชอบเสื้อผ้าหรือว่าชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของเทรนด์อ่ะผมชอบอะไรตรงเนี้ยผมชอบดู Instagram ชอบดูคนชอบดูอะไรที่มันอินเทรนด์ผมก็พยายามที่จะจับเทรนด์ให้ให้ได้แล้วก็ชอบแต่งตัวพอชอบแต่งตัวปุ๊บมันก็ smooth ไปหมดอ่ะมันก็เป็นชีวิตของเราเราก็ไม่ได้คิดที่จะต้องไปวันนี้ผมต้องแต่งตัวอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะมาทำงานมันคือชีวิตเราอยู่แล้วไงแล้วมันก็ลงล็อกพอดีมั้งกับอาชีพของเราเงี้ยแต่งตัว ตัดผม แนะนำลูกค้าคุยกับลูกค้าเห็นผมแบบขรึมๆอย่างเงี้ยคือผมคุยเก่งนะพอเวลาได้ทำงานผมก็จะ relax เพราะมันเป็นที่ของเราอะไรเงี้ยแต่เวลาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยผมก็อาจจะเก่งๆนิดนึงเวลาเจอคนเยอะๆ ผมอาจจะเป็นคนที่ดูต่างชาติเยอะดูเยอะจนเราเข้าใจว่า สิ่งที่เขาเป็นอ่ะเขาก็พยายาม represent ความเป็นตัวเขานั่นแหละหรืออะไรที่มีความเป็นไทยอย่างเงี้ย ผมจะค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษจะดูรายละเอียดเยอะ ว่าเอ้ยทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมเขาถึงดีไซน์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจนเราก็มาเจอว่ามันก็มีเสื้อที่มันผลิตในประเทศเราที่มันทำไว้ขายฝรั่งเป็นภาษาไทยเป็น represent Thailand อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าผมเจอสิ่งที่เมืองนอกไม่มีอ่ะผมชอบอะไรที่มันไม่เหมือนคนในยุคสมัยเดียวกันอะไรเงี้ยแต่จะดูเยอะว่า แบบนี้มันดูโอเคนะแบบนี้มันดูไม่โอเคอะไรเงี้ยเหมือนเราใช้ใช้ความคิดแล้วใช้ไอเดียของเราเลือกถ้าเป็นส่วนมากอะไรเงี้ยพอมันผ่านอะไรมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะเริ่มชัดเจน ชัดเจนในเรื่องของการเลือกมันเข้ากับเราปุ๊บคนเห็นมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่ามันมันชัดมันแตกต่างจากคนอื่นอะเสื้อยืดโซดาสิงก็มีนะผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมันโคตรเก๋เลยอะมันเป็น product ของประเทศประเทศไทยอะไรเงี้ย ถ้าพูดถึงเรื่องของความซ่าต้องสุดมันเป็นมันเป็นธรรมชาติไม่ได้ประดิษฐ์ไม่ได้อยากที่จะ ให้มันเป็นก็น่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวนี่แหละครับทุกคนมีสไตล์อยู่แล้วครับมันก็ต้องใช้เวลาที่จะเลือกซื้อเลือกใส่เลือก เลือกแสดงออกมาก็มีถูกบ้างผิดบ้างมันก็จะทำให้เขาได้กรองออกมาแหละว่าเฮ้ยแบบเนี้ย พอแล้วหรือว่าจะไปอีกผมเลือกที่มันเข้ากับผมอะและที่มันที่มันโดนเราอะและเราชอบอะผมว่าอันเนี้ยมันมันน่าจะซ่ากว่าเพราะว่ามันจะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นมันจะไม่เหมือนคนอื่นถ้าคุณเลือกสิ่งที่คุณชอบจริงๆแล้วก็เอามาเอามา mix กับความเป็นตัวเราอะแล้วมันก็จะเกิดอีกสไตล์หนึ่งขึ้นมาผมก็ยังยืนหยัดที่จะใส่อะไรอย่างเงี้ยเสื้อแถม หรือว่ากางเกงฟุตบอล อะไรอย่างเงี้ยผมเออมันดูแสบดีมันดูแบบซ่าดี สำหรับการแต่งตัวที่มัน Thai Style ผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเข้าใจไหมแต่คืออันนี้มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งแค่นั้นเองโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคนเรามันก็เท่ได้หลายอย่างนะนึกออกไหมมันไม่ได้เท่แค่ที่ต้องแต่งตัวความคิดเท่ทำอะไรก็ได้ที่ present ออกมาแล้วมันดูมันดูใช่อ่ะผมมองตรงนี้มากกว่า ใน part ของสมัยขับผมค่อนข้างที่จะให้อิสระหมายความว่าผมต้องการที่จะให้เขา โดดเด่นในตัวของเขาเองอ่ะผมคิดว่าการใช้ชีวิตของของผมเนี่ยมันมันจะส่งต่อเองธรรมชาติอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในความซ่าที่ผมรู้สึกว่า ผมเห็นนะ อย่างเช่นน้องๆในทีมเนี่ยที่แบบเราเพิ่งรับเข้ามาสไตล์แรกๆเขาก็จะไม่ได้เป็นแบบที่ผ่านมาพอเราอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเนี่ยบางคนนี่คือแบบฉีกไปเป็นแนวนั้นบางคนนี่ฉีกไปเป็นแนวนี้เหมือนเขาได้อิสระในการใช้ชีวิตเต็มที่คืออยากให้ทุกคนไม่เหมือนกันน่ะก็คืออยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ ที่ดูแลลูกค้าได้เราแค่เหมือนกับคอยดูแหละว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันอาจจะเตลิดไปไหมแล้วก็จะตบให้มันลงมาพอดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ซ่าให้เต็มที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเอง <laughs>